สวัสดีครับผม สวัสดีฮะวันนี้ผมมาเที่ยวแก่งนะฮะ แก่ง แก่งน้ำแรงที่สุดในภาคเหนือของสวีเดนนะครับผม ผมอยู่สวีเดนมาสิบสี่ปีนะฮะครั้งแรกที่ผมมานะครับผม ครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวนะฮะดูแก่งน้ำแรงมากนะครับเนี่ย ผมยังเอะใจเดี๋ยวคิดอยู่ในใจว่าน้ำมันแรงขนาดเนี้ยแล้วปลาแซลมอนมันจะวิ่งผ่านไปได้ยังไงอันนี้ความยาวประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ หนึ่งกิโลเมตรเลยจากข้างล่างนี้นะครับจากข้างล่างนี้ขึ้นไปนู่นเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะฮะจากจุดนี้ขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับผมที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวครับ
ถ่ายหรือว่าอ๋อถ่ายไปเลยเหรอ
ไปเลยโอ้โห วันนี้อากาศสวยมากนะครับผม
เปียกกันอีกเลย
เราจะเดินขึ้นไปนี่นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ สวยมาก นี่นะครับโอ้โหน้ำแรงหน่อย เสียงน้ำอาจจะแรงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมเดินขึ้นไปข้างบนนี้มันอาจจะ ไอหน้ากล้องอาจจะมัวหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เดินผ่านแล้วก็จะมีละอองน้ำอาจจะโดนหน้ากล้องมั้งนะครับ อันนี้นะครับ มีก้อนหินด้วยนะ ก้อนหินกลางน้ำน่ะมัน เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีจุดแห้งแห้งอยู่นะมันโดนแสงแดดนะครับมันจะแห้งอยู่ตรงนั้นน่ะดำๆน่ะ มันจะแห้ง ไป นี่ครับ ตอนนี้มันเป็นน้ำป่าน้ำไม่ค่อยใสมาก เพราะใบไม้มันเพิ่งจะปลีเพิ่งจะร้อนนะฮะใบไม้เพิ่งจะออกเอง โอ้โหเนี่ยมาจุดนี้ มาจุดนี้หนาวมากเลย หน้ากล้องอาจจะมัวหน่อยนะฮะ เพราะอะไรมันเป็นโดนละอองน้ำนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปช่วงบันไดนู้นเดี๋ยวก็จะไม่มีละอองน้ำแล้ว แต่จุดช่วงนี้โอ้โห โอ้โหอย่างเย็นเลยเย็นสดชื่นเลย ไปข้างบนนะโอ้โหกล้องเปียกหมดแล้วแล้วรีบเดิน มัวป่ะเอาผ้ามัวนะมัวเนี่ยเข้า ใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราหลุดพ้นตรงนี้แล้วไม่มีละอองน้ำแล้ว โอ้โหน้ำกระชอกอย่างแรงเลยอ่ะกล้องเปียกหมดแล้ว เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวให้เขาให้ให้เขาลงมาก่อน เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อนครับ อันนี้คือคลองน้ำโอ้โห เนี่ยอย่างสวยเลยน้ำไหลน้อยๆ ใช่ไงมา ไปเลยครับต่อ เดินขึ้น เดินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โห โอ้โห เดินขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวประมาณสักสิบกว่านาทีได้นะ โอ้ นี่นะครับโอ้โหอย่างสวย สดชื่นน้ำแรงมาก ไปเดิน เรา นี่ครับ กล้องไม่เปียกข้างล่างเปียก เจน้ำยังแรงเลยนะครับผม นี่นะฮะ มองย้อนกลับไปโน่นเมื่อกี้ผมเดินลงไปครับ ต้องเปียกหมดโอเคป่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างบนนู่นนะ มาเที่ยวแก่งน้ำสวีเดนนะครับผม อยู่ทางเหนือของสวีเดนนะฮะห่างจากบ้านผมมาสักร้อยกิโลได้ นะ หาแหล่งตกปลาแซลมอนนะครับ ฮะ ใช่อุ่นอุ่นเนี่ยไม่มีละอองน้ำโดนแสงแดดนี่อุ่นมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงจุดสูงสุดเลย จากที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ นี่นะฮะ เป็นสถานที่เขาทำมาให้นักท่องเที่ยวไว้เดินเล่นนะครับผม มีป้ายบอกอยู่เดี๋ยวเราเดินขึ้นทางนี้เลย เดี๋ยวก็จะมาเจอน้ำนะฮะเจอแหล่งน้ำ เสียงดังอีกแล้ว อันนี้จะเป็นภาษาสวีเดนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วง ช่วงที่เป็นน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะไว้ให้นักท่องเที่ยวเขาอ่านนะครับผม โอ้โหน้ำอย่างแรง โอ้วันนี้อากาศร้อนอ่ะ ร้อนแล้วอู่เลยขนาดอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ โน่นอ่ะ เดินขึ้นไปข้างบนน้ำแรงมากครับ ดูน้ำนี่น่ากลัวมาก นี่ไอ้ดูดูจุดนี้นะฮะ ตรงกลางนั่นน่ะ ไอ้ เป็น น้ำไหลกระทบก้อนหินนะฮะหินวางอยู่นะ ไป เดี๋ยวเดินขึ้นข้างบนอีกฮะ เมื่อเช้าไปหาแหล่งตกปลามาเสียหัว ไม่ได้ตามที่เป้าหมาย แล้วเวลามันกระชั้นชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปธุระ ก็เลย เปลี่ยนแผนมาเดินดูน้ำน้ำไอ้แก่งน้ำนะฮะ แก่งน้ำที่แรงที่สุดในสวีเดนนะครับผมในในภาคเหนือนะครับ ที่นี่มีแหล่งมีแก่งน้ำมีเขื่อน โอ้โหปลาเยอะมาก นี่เราไม่ได้มาแคมปิ้งนะครับแค่มา ทางผ่านกลับบ้านเฉยๆก็เลยแยกออกมาอีกทางหนึ่ง นะ ยะ นี่ ถึงจุดนี้แล้ว มีนักท่องเที่ยวพาเด็กๆมาเดินเล่น นั่งถ่ายรูปกัน เก็บภาพเป็นอนุสรณ์ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนโน้นครับ โอ้ วันนี้ดันวันนี้ดันเป็นวันอาทิตย์ซะงั้น ครับ สวย ไปนอนนอนอาบน้ำตรงนี้นะให้น้ำมันซัดไหลลงไปเลย เหนื่อยเอาการนะดู อันนี้เราขึ้นมาตรงข้างบนนะฮะเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะสุดละ สูงสุดแล้วฮะ นี่เขามาปิ้งย่างกัน กิจกรรม ปิ้งย่าง ย่างไส้กรอกย่างแฮมเบอร์เกอร์กิน ไป อยู่ข้างบนนี้ก็จะสูง จะสูงสุดแล้ว นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะนะ เขาขับรถมา มาขบุก มาข้างบนนี้นี่นะฮะสูงสุดเลย เสียงดังน้ำแรงไปหน่อย เนี่ย ข้างล่างโน้นนะครับ ฮะ ใช่ไงโอ้โหด้วยยันโน้นเลยครับ โอเคนี่ก็จุดสูงสุดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วง ป้ายเขาบอกอยู่
ใครมารับจากที่เนี่ย
เนี่ยจะเป็นเกาหลีไปแล้วนะจะเป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นไปแล้วเอากุญแจมาล็อกไว้เนี่ย
การเขียนชื่อด้วยนะ
ใช่ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สูงสุดแล้วนะครับผม ผมเดินมาจากข้างล่างทางโน้นขึ้นมานี่ก็ใช้เวลาสักสิบกว่านาที นะครับ ตอนนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะเดินเหนื่อยเหมือนกันเดินลงมาแล้วลงไม่เท่าไหร่เดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โหร้อนอ่ะ เมื่อกี้ก็เดินผ่านตรงที่น้ำละอองน้ำมันพัดนะโอ้โหเย็นพื้นนี่เปียกไปหมดเลยแต่ข้างบนนี้ร้อนนะฮะ ไอร้อนจากแดด โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอีกที่หนึ่ง ประมาณสักสองอาทิตย์หรือเดือนนึงนะฮะผมจะขึ้นไปเฟียเลนแล้วก็จะมีที่ บนยอดไขบนยอดเขายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะฮะ ยอดเขาเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วก็บรรยากาศที่สวยมากเลยผมว่าจะไปตั้งแคมป์นอนกันนะครับผม โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ